เช้านี้ก็เป็นวันที่ 4 ของการเดินทางนะครับผม เมื่อวานเราปั่นจากอำเภอสังคมเพื่อมาหาเกสต์เฮาส์นอนที่ อำเภอศรีเชียงใหม่ เราได้ มานอนที่พันทิพย์รีสอร์ทนะฮะคืนละ 450 บาท ก็อยู่ติดริมโขงเลยครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็ไปหาข้าวเปียกขึ้นชื่อที่ร้านข้าวเปียกสุดเขตกินนะฮะ จากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อ เช้านี้ก่อนออกเดินทางนะครับ เราก็มากินข้าวเปียกที่ หน้าอำเภอศรีเชียงใหม่นะฮะ ข้าวเปียกร้อนๆวิวด้านหลังก็คือป้ายอำเภอศรีเชียงใหม่ เราทานข้าวเปียกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เตรียมตัวเดินทางเข้าหนองคายฮะ ชูศักดิ์ขอบันทึกภาพ นครเวียงจันทร์หน่อยนะครับ
เดี๋ยวก็เจอกันเวียงจันทร์ก็เจอทริปหน้า
งานทริปหน้า
ก็เจอทริปต่อไป
อะไรนะอะไรนะเวียงจันทร์เลยนะ
เวียงจันทร์ก็เจอทริปต่อไป
โอเค เดี๋ยวเราไปพานายไปบิวกินกาแฟที่ด่านก่อน ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวเมืองหนองคายแล้วนะครับผม เราจะไป ท่าเสด็จกันฮะตรงไปเลย นี่วัดมีชัย
วัดโพชัย
หรือจะแวะ
เราไปวัดโพชัย
นี่วัด วัดนี่วัดมีชัยนะ โอเค ไปนำหน้าไปเลย
เราไปวัดโพชัย
โอเค ตอนนี้เรามาถึง วัดโพชัยหลวงพ่อพระไสยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกับเรา เดี๋ยวตีซ้ายเข้าไปเลย เดินหน้าเลยชูไปอีกไปอีกข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระไสยที่ข้างบนนะครับผม ไหว้หลวงพ่อพระไสยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป เจดีย์กลางน้ำริมน้ำโขงแต่จำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไร เดี๋ยวไปดูทีว่าวัดอะไร
วัดพระธาตุกลางน้ำ
วัดพระธาตุกลางน้ำใช่ป่ะ ที่เรากำลังจะไปกันเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้เราได้มาถึงที่พระธาตุกลางน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำเยอะเราก็จะเห็น ปลายพระธาตุปิ่มมานิดเดียวฮะ ถ้ามองไกลๆจะสังเกตเห็นที่เรือวิ่งวนนะตรงนั้นคือพระธาตุกลางน้ำนะตรงนู้นนะครับ มองจากปลายมือผมไปนะฮะ จะมีเรือวิ่งวนอยู่ แล้วก็จะมีส่วนที่โผล่มาสีออก ส้มๆ ตรงนั้นคือพระธาตุกลางน้ำฮะ ก็ถือว่าเราได้มาถึงที่พระธาตุกลางน้ำแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้นั่งเรือไปที่พระธาตุกลางน้ำ ตอนนี้เรากำลังจะปั่นไป ทางหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะ ที่ข้ามไปนครเวียงจันทร์ ด้านซ้ายมือของผมนั่นคือสะพานที่จะข้ามไปนครเวียงจันทร์นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเรา จะแวะไปถ่ายรูปด้านหน้าฝั่งขึ้นสะพานนะจากนั้นก็ กินกาแฟแล้วเดี๋ยวก็ปั่นไปที่สถานี รถไฟหนองคายฮะ ก็รอนั่งรถไฟเที่ยว 18:55 กลับกรุงเทพ ตอนนี้เรามาถึงด่านพรมแดนหนองคายแล้วนะครับ แต่รอบนี้เราคงไม่ได้ข้ามไปฮะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปแล้วก็ ไปนั่งกินกาแฟ คงเป็นทริปหน้าที่จะได้ข้ามฮะ เมื่อเช้า เจอพี่ในกลุ่มใน Facebook บอกว่า หลังจากเปิดประเทศทางการลาวยังไม่ให้จักรยานข้ามไปปั่นนะฮะถ้าจะข้ามไปต้องมีใบรับรองจาก สมาคมจักรยานนะสรุปพี่แกก็ไม่ได้ไปนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับฝั่งที่จะข้ามไป เวียงจันทน์นะฮะ ก็รอบนี้คงยังไม่ได้ข้ามไปแค่มาถ่ายรูปเฉย ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย แล้วไปตรงหน้าเมซอนดูว่าเปิดปิดหรือยัง